กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที ฟุตบอลวาไรตี้นะครับก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ สรุปการแข่งขันของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเริ่มกันที่รายการยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับบาร์เซโลนานะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ บาร์ซ่านะครับขึ้นนำก่อนจากมาคอสอลองโซนะครับในนาทีที่ห้าสิบนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามตีเสมอในนาทีที่ห้าสิบสองจากมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะและในนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับกุนเดครับทำเข้าประตูตัวเองทำให้แมนยูออกนำไปเป็นสองประตูต่อหนึ่ง และในนาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับบาร์ซ่าตามตีเสมอได้จากการทำเข้าประตูของลาฟินยานะครับจบเก้าสิบนาทีครับบาร์เซโลนานะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอย่างสุดมันนะครับสองประตูต่อสอง สำหรับคู่ที่เหลือนะครับ เลสบูซาวบวกครับชนะ เอ เอส Roma นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับเปิดบ้านทำได้เพียงเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับชัตตาโดเน็ตนะครับชนะแลงนะครับ สองประตูต่อหนึ่ง ยูเวนตุสนะครับเสมอกับนองไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เลเวอร์คูเซ่นครับแพ้โมนาโกสองประตูต่อสามเซบีย่านะครับเปิดบ้านทุบ พี เอส วี ไอโอเฟนไปนะครับแบบขาดลอยนะครับสามประตูต่อศูนย์ สปอร์ติ้งลิสบอนครับทำได้เพียงเสมอกับมิเทแลนด์นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาในรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือบราก้าครับแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าไปศูนย์ประตูต่อสี่ สกอร์สำหรับคู่อื่นๆมีดังนี้นะครับ สำหรับบอลในคืนวันศุกร์นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับในเวลาตีสองครึ่งนะครับเอาส์บวกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของออฟเฟนไฮม์ ข้ามกันมาที่ลีกอิตาลีนะครับในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับซัสซูโอโลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างนาโปลี ทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับในเวลาตีสามครับโอแซครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ